เรียกเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกเหรอเขาทำนิ้วอะไรวะ เฮ้ย
ว่ากลับมาแล้ว
เชี่ยข้างในเขาแจ๋วเลยส่งแล้วก็อยู่ทานข้าวก็หายไปงงมาก
แล้วเขาอยู่ไหน
เขาอยู่ในถ้ำเขาไม่ออกมาแล้วเขาอยู่เอาเปเอาไป
คนเดียวทุกคน ระวังนะระวังนะ
เอาเปล่า
เขาไว้ไปคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เขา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 มาแล้วทุกคนเขาเขาออกมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวแกะแกะให้เขานะทุกคนแกะแล้ว
ดิ พูดภาษาเขาดิลองพูดภาษาเขาดิ
ไม่ชอบเหรอ ชอบเหรอ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมพบกับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับ
สวัสดีครับผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับผมวันนี้ผมกับแฟนแดนมาที่ถ้ำคนป่าอีกเช่นเคยทุกคน ผมขึ้นมากันสองคนแล้วก็มีขนมผลไม้ติดไม้ติดมือมาด้วย
ใช่ผมก็จะไปนั่งกินชิวๆแล้วก็ได้เอาเปลมาไหม
เอาเพมาจะผูกเป
การผูกเปชิวๆนอนกันนะทุกคนแล้วก็นอนชมธรรมชาตินะก็ไม่ได้เน้นจะแบบไม่ได้นอนค้างคืนพักแรมนะแค่มาไปกลับแล้วก็อาจจะเจอเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนถ้าเจอก็ดีนะจะแบบว่าเอาขนมแบ่งให้เขากินนะ
แล้วก็เราจะแบบสร้างมิตรภาพคุยกันแบบว่าผูกมิตรกันเรื่อยๆ
ก็ ใช่อาจจะ คุยกับเขาแบบว่าเหมือนจะถามว่าเขาพูดเป็นภาษาอะไรกันนะทุกคน
แต่ว่าจะชวนน้องบอปลามาด้วยนะแต่ว่ากลัวอันตราย
เป็นภาษาอะไรกัน เนาะ ใช่ครับผมเพราะเดินป่าไกลอยู่นะทุกคนก็เกรงใจน้องเนาะก็ไม่ค่อยอยากให้น้องมาเจอแบบเรื่องอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะน้องก็เพิ่งจะกลับมาจากสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีทุกคนโอเค
มาไกลเดินไกล
งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันไปข้างบนดีกว่าเพราะเดี๋ยวเดินทางอีกไกลนะทุกคนนี่ก็กี่โมงนะ
สิบโมงสิบิโมง
สิบโมงยังส บโมงกว่าแล้วทุกคนใช่ไหม
ใช่
โอเคสิบโมงกว่าทุกคนไปทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนทีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเพจ Facebook พี่แฝดพาไปด้วยทีนะครับผมไปติดตามมาดูคลิปกันได้นะฮะ
ไป
ไปเดินทางกันเลยทุกคนไป
ไป ไปครับผมทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดิน ทางไปที่ถ้ำคนป่าทุกคนไม่รู้จะเจอตัวเขาหรือเปล่าวันนี้
เจอก็ดีไม่เจอไม่เป็นไรทุกคนเราก็แค่มาแบบว่าพักผ่อนนะไม่แบบไม่เน้นว่าต้องเจอตลอดทุกคนนะก็ถ้าเขาไม่เจอเขาไม่เป็นไรเขาเจอมันก็ดีไม่เจอก็นั่งตอนชิวๆแต่ว่าเราไม่ไปเอ่อทำร้ายเขาหรือว่าไปในป่าทุกคนนะ
วันนี้ผมเตรียมผลไม้น้ำขนมมาด้วย
ไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้วุ่นวายไม่ได้ทำ
ตั้มแล้วก็พวกเล็กเงี้ยขึ้นมาก็เป็นเส้นทางเดินเป็นเส้นทางไปแล้ว
อ๋อขนมมาหมูแตงไทยสักอย่างคนไทยเรียกแตงไทยทุกคนเอามากินนะ เผื่อเจอเขาจะแบ่งเขากินนะทุกคนเขาอาจจะไม่เคยเจอผลไม้แบบนี้มาก่อนนะ ส่วนสมิงก็เริ่ม ดีนะทุกคนนะเพราะว่าแดงก็ไปดูแลที่บ้านนะ
แดงเอาเสือสมิงไปดูแลก็
ผมว่าให้เขาว่าเป็นคนขึ้นมา
เห็นบอกว่าอยากจะกลับมาเป็นคนทุกคนเพราะว่าพวกนี้เล่นของเยอะเกิน เล่นของเยอะจนของเข้าตัวเอาเอาไม่อยู่ บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้เลยทำให้ ตัวเองต้องโดนเอง
สวยมากนะแบบธรรมชาติ เป็นแบบ อุโมงค์ล้อมเอาไว้ ต้องงานก็ระวังนะการก่อไฟต่างๆ สังเกตพวกนี้ไหมฮะเนี่ยติดไฟง่ายมาก ไฟหนามเนี้ยแล้วตัวเชื้อไฟดีๆนี่เอง แป๊บเดียวลามทั่วทุกคน ต้องคอยระวัง ดับระวังมากๆเลยเนี่ย
เรื่องไฟป่านี้ต้องระวังมาก
ระวังทั้งสัตว์ทั้งคน
กันละ
คือว่านะ
ไป
อีกห้าร้อยเมตรได้มั้ง
ต้องบอกว่ายิ่งนานมันก็ยิ่งรกนะ
ทุกคน
โอ้ยไหล
ห้าร้อยเมตรระหว่างในป่ากับทางทั่วไปมันต่างกันทุกคนนะ ในป่าห้าร้อยถือว่าไกลนะกว่าถึง พอต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่านต้นไม้ใบหญ้าโอ้โห สารพัดอย่างนะ แต่เป็นห้าร้อยเมตรของทางทั่วไปปกติคือแป๊บเดียวเดินถึงทุกคน แต่ว่าวิ่งก็ถึงแล้ว เดี๋ยววิ่งไม่ได้ไง ดูตรงนี้ดิสวยมาก เป็นไงน่านั่งพักเหมือนกันนะ
พักพัก
ไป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  ไปต่อนะ พักเบรกก่อน
เรานั่งพักจุดนี้เป็นประจำทุกคน
ก่อนถึงเราจะพักก่อนนะ
โอ้ยร้อน
นี่ใกล้ถึงแล้วทุกคน
อีก โอเคครับเดี๋ยวเรานั่งพักสักครู่ทุกคนเพราะว่าเหนื่อยหอบ
อีกประมาณสามร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
มันเป็นทางเนินขึ้นทุกคนมันกินแรงเรามากเลยเวลาเดินขึ้นอ่ะมันรู้สึกว่าทำให้เราอ่อนเพลียขาอ่อนแรงมากเลย ดูยุงยุงยุง ยุง
เฮ้ยเล็กลืมเอาทุกปันยุงมาวะ
หมดพอดีเลยกระเป๋าอ่ะอยู่ที่บ้านนะพักแป๊บแล้วก็เดินขึ้นไปต่อละ จะหาที่ผูกเปด้านบนทุกคน ผูกเปชิวๆรับลมเย็นๆ
บางทีก็นั่งบนหินแล้ว
ถือว่าเป็นการพักผ่อน
เราจะพักผ่อนจริงๆ
บนยอดเขาแล้วกัน
คือเราหาที่สงบสงบคือโดยที่ไม่ต้องได้ยินเสียงรถไม่ได้ยินเสียงพวกคนไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอยู่แบบธรรมชาติจริงๆ ได้ยินเสียงนกเสียงต้นไม้เสียงลมพัดต่างๆแค่นั้นนะทุกคนนะพอใจละเราต้องการแค่นี้จริงๆ แล้วก็ถ้ายิ่งได้เจอเขาแล้วก็ได้นั่งกิน
แล้วก็
ขนมผลไม้เขามันยิ่งดีทุกคนยิ่งทำให้เราแบบว่าหิวใจตัวเองทุกคน
ของที่ เขาให้ผมไอ จี้จี้อ่ะจี้เขียวๆแล้วก็ค่อนข้างเป็นสีทองแล้วก็ก้อนหินอ่ะผมยังไม่รู้ว่าเป็นคืออะไรนะผมก็เก็บที่บ้านเลย
ผมว่ามันเป็นทองจริงแหละ
แต่พี่ เอฟ ซี หลายคนก็บอกว่าเป็นอะไรแก้วอัลมรกตอะไรเงี้ย
เออที่ว่าเขาให้เราเพราะว่าเขา
เป็น
อย่างเงี้ย
เขาไม่รู้จะไปทำอะไรหรือเปล่า
เขาจะดูว่าไม่ไม่มีราคาหรือเปล่าสำหรับเขามันไม่มีค่าไม่มีราคามีค่าได้แต่ไม่มีราคาเขาจะให้เราเพราะว่าให้เราแบ่งปันเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยให้เป็นของน้ำใจอย่างเงี้ยทุกคน
อืมไม่รู้ว่ามันคือ แบบ
เป็นน้ำใจให้เรานะทุกคน ไป พักกันก่อนเดี๋ยวไปเดินทางกันต่อ
ก็ถึงจุดที่ต้องมุดแล้วทุกคน มุดเข้าช่อง ก่อนที่จะไปหาพวกคนป่านะ ใหญ่มุดเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวผมมุดตามไปที่หลัง
ต้องแต่แค่ทุกคนนะต้องใช้ ความ สามารถนิดนึง มาลงต่อมา นี่ป่ะ
อ่ะกล้องไป
โอ้โอ้โอ้ยหลังกระแทก กระแทกหิน อ๋อ เราไว้ของนี้ก่อนนะแล้วเราจะดูทำเลก่อน แล้วก็จะขอ
หาที่ผูกเปก่อน
ดู survey ก่อนว่าไม่เขาอยู่ข้างในหรือเปล่า ดูเขาก่อนว่าเขาอยู่ข้างในหรือเปล่า
บอกนะ
หวังว่าเขาคงจะจำเราได้ทุกคนนะ เพราะเขามาให้ของเขาแล้วก็มาหาเขาบ่อยทุกคน ใครอยู่ไหมอะ ช่องนี้มีโพรงทุกคน ไม่รู้โพรงนี้มันสามารถเข้าไปได้ถึงไหนนะ แต่ดูน่าจะลึกข้างในข้างในข้างในลึกพอสมควรนะแล้วก็มืดมากทุกคน ไม่มีใครอยู่เลยตอนนี้นะตอนนี้นะถ้าเป็น ตอน บางคนไม่รู้แต่ตอนเนี้ยเนี่ยทุกคนผมก็เนี่ย มันอากาศดีมากทุกคนคือเหมือนจะมีแดดแรงแต่ว่าอากาศไม่ร้อนนะ ตอนนี้ผมอยู่ใต้เพิงหินทุกคนดูดินี่คือหิน สูงมาก แล้วผมนอนตรงเนี้ยมันเย็นมากบนหินนะมันไม่ร้อนเลยทุกคน
วันนี้เราไม่ได้จุดไฟนะเพราะเราไม่มีปิ้งย่าง
ใช่ไม่ก่อไฟทุกคนไม่ปิ้งย่างนะเราแค่ผลไม้กับขนมมากินนะ
โอเคอันนี้ผมก็จะผูกเปไว้หนึ่งผืนทุกคนเอาไว้ นอนเผื่อมันจะล่มนะผูกไว้ก่อน
ร้อนไม่ร้อนนะจริงๆไม่ร้อนมากทุกคนก็สามารถนั่งได้ชิวๆนะ
ก็ อืม ผูกเปดูดิหน้าก็เป็นแบบว่าวิวสวยๆนะ
จะปูนั่งนี้เอาแล้วกันนะถ้าไม่ใครนอน จะนั่งนี้ใช่ไหม
แล้วแต่เอานั่งละ
ถ้านั่งไงเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวเรามันเห็ดลำที่มากกันไป
อืมนั่งละ ทุกคนดู
วางของกินอย่างนี้นะนั่งอย่างนี้นะ
โอเค
เอามาแคมปิ้ง
นี่ แล้วตัวผมก็อยู่นี่ นอนแบบพักผ่อนชิวๆทุกคนแต่ก็ไม่ร้อนมากนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีหมวก <laughs> นอนพักชิวๆที่ บนยอดเขาถ้ำคนป่า โอเคเดี๋ยว จะไปนั่งกินขนมแล้วก็ผลไม้กันทุกคน
แล้ว
เหมือนไม่มีคนอยู่นะ
แล้วกูเอานี้มาอยู่ไหนวะ เป็นเม็ด เม็ดถั่วของเราเอาจะได้เหรอ
เหมือนไม่มีคนอยู่นะเพราะว่ามันเงียบมาก
เยี่ยมมากก็ไปหาออกไปหาล่าสัตว์กันหรือเปล่า
อืมช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังออกหากินหรือเปล่า
อ๋อต้องตุนอาหารไว้เผื่อหน้า
ไม่เป็นไรถ้าเราเจอเราจะแบ่งปันพวกขนมผลไม้ให้กินนะ
โอ้ยชิวมากเนี่ยทุกคน
โอเค มาดูว่าเราเตรียมอะไรมาบ้าง
น่ากินไหมทุกคน
นี่เป็นแตงไทยหรือแคนตาลูปนั่นเองแล้วก็เป็นขนม นิดหน่อยแล้วก็น้ำส้มน้ำนะทุกคน
เราจะบอกเรามาชิวๆแบบไม่ได้แบบเวอร์วังหรือว่ามา ไม่เน้นเอาอิ่มนะทุกคนนะแค่บรรยากาศมากกว่านะ
นี่ป้าเลย
ชิวๆทุกคน แตงไทยยังเย็นอยู่นะเพราะว่าเพิ่งจะออกมาจากตู้เย็นนะทุกคนยังเย็นๆอยู่
นี่เป็นขนม คาเฟ่กับ อูอูโร่ ตั้งกล้องไว้ดีกว่านะ
ชิวๆ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไม่อยู่คนนะถ้าเขาอยู่ก็ดีไปนะคนแต่เขาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจะได้มานั่งบรรยากาศเป็นที่กินอาหารเป็นที่นั่งเล่น อยู่บ้านก็เบื่อทุกคน
ไม่เป็นไรขึ้นมาหน่อยทุกคน
อืม
ขึ้นมาหน่อยป่า
อืมตัวพาเราด้วยคนเขาบอกเรานอนกัน
นอน ขยับกินแล้วต้องกินก่อนแล้วจะกลับไปลงข้างล่างไปข้างล่าง
ไม่คนถ่ายคนคนไม่ถ่ายคนเดือดร้อนใคร ดีที่สุด ได้ไหม ทุกคน เม็ดมันแม่ผมฝากเอาไปเก็บที่บ้านนะแม่จะเอาไปปลูกเม็ดของอ่าแตงไทยเนี่ย แม่จะเอาไปปลูกที่บ้านแม่ขอให้เอาเม็ดกลับไปนะเอามากินได้แต่เอาเม็ดกลับไปด้วย แม่เก็บไว้ปลูกขอพันธุ์ปลูกนะ เอ๊ะอะไร เอาหน้าปลูกผักอะไรของแบบนี้ ปลูกปลูกปลูกผักสวนครัว มะเขือมะเขือเนี่ยจะรอดหรอถ้าไม่โดนน้ำอ่ะ ต้องมาดูเลย ไม่รู้ใครอยู่ไม่อยู่ที่รอด้วยอืมหอมมาก มันก็ เลย อืม อากาศมันดีนะ นี่ไปเที่ยวงานประจำปีหมู่บ้านมาเมื่อคืนทุกคน เป็นของเป็นอะไรเขาเรียกว่าถั่วเหรอถั่วอัดเม็ดเหรอ
อืม
ถั่วตัดเหรอ
กวน
ถั่วตวน อืม อร่อย หวานดีอ่ะ
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
หมดแล้วชิ้นหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอากล้องกล้องเยอะ
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ยทุกคนผมได้ยินเสียงด้วยเฮ้ย เขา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 มาแล้วทุกคนเขาเขาออกมาแล้วทุกคน เขาเพิ่งออกมาจากถ้ำแน่เลย
ใช่ใช่ไม่รู้ไปหาอะไรกินมาหรือเปล่า
เขาเขากินเหรอ เฮ้ยเขาหิว เขาหิวเขาหิว ไม่เขากินเอ้ยนี่ก็กินง่ายกว่ามั้ง
แล้วมันของพวกนี้แกกิน
ต้องมา เขาออกมาแล้วทุกคนเขาออกมาดีใจมากทุกคนผมดีใจมากไปไปใกล้ดิ
เดี๋ยวแกะแกะให้เขานะทุกคนแกะแล้ว
เขากินเขากินนะ
เว้ยอะ
เฮ้ยเขากินเป็นเหรอเลย
อืม เขาก็เหมือนคนเหมือนเราแหละ
เขาจะอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเหรอ
เขาแค่ไม่มีอะไรกินแบบนี้ก็เลยหาของป่ากิน
อืม กินหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวให้เรากินผลไม้ที่ถือกล้องดิเดี๋ยวเดี๋ยวปอกผลไม้เขา
อู้
เฮ้ย
อืมอืม
ถ้าถ้าถามวันนี้ที่เหลือเป็นยังวะ อยากรู้ที่เหลือ
ถามภาษาพูดไม่รู้เรื่องไง
อยากรู้ที่เหลือเป็นยังวะเราเหลือตัวเดียววะ ใช่ไหม
อืมเอาให้เขากินนะ
ทุกคนเล็กจัดเมลอนไปให้เขากินนะ ไม่เมลอนแค่จะลุก กินไหมกินไหมกินไหม เฮ้ยเขากินอร่อยไหม
โอ้ยอะ
พูดภาษาเขาดิอู้อู้อู้ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวพูดภาษาเขาดิ
อืม
พูดภาษาเขาดิลองพูดภาษาเขาดิ เขาจะฟังรู้เรื่องป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เขานิ่งฟังไม่รู้เรื่อง
เราหลงแล้วเหรอ เราสู้เจ็บป่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เฮ้ยอร่อยเว้ยอร่อยเว้ยอร่อยเว้ยทุกคนกินอร่อยมากนะ
หมดเลยอะ เอาอีกแก
เอาพี่เหรอ ลองให้กินอย่างเงี้ยลองให้กินพวกอย่างเงี้ยไหม
อืมแกะให้กิน
เออลองแกะถั่วตัดให้กินดิ
อืมลองแกะให้กิน อืม
เฮ้ยเฮ้ยเขาจับเปย์เขาจับเปย์เขาชอบเหรอ เฮ้ยเขาชอบเหรอ เฮ้ยเขาชอบเนี่ยเลยเล็กเนี่ย
ว่าอยากได้แน่เลย ไม่ชอบเหรอ ชอบเหรอ
โอ้โห
อืม
ผมพูดมั่วทุกคนนะผมก็ไม่รู้เลยเขาฟังออกหรือเปล่า
เหรอ เหรอ เอาไหม เอา
เอาเหรอ เขาบอกเขาบอกเขาเอาเหรอ
เอาไหม เอาไหม
จะแจกเลยเหรอให้เขาเลยเหรอ ก็ลองให้ดูดูแล้วแต่ แล้วแต่ให้ไปเลยถ้าจะให้ให้ไปเลย ทุกคนเขาเหมือนอยากได้ของ
ให้กินนี่ก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เป็นเปลแล้วเลยเข้ามาเขาจะไปใช้ปูแบบนอนในในถ้ำหรือว่าเป็นมัดที่ไหนเราเห็นตัวอย่างแบบบนหน้านอนหรือเปล่า
ให้กินถั่วตัดนะ
โอ้โห
เอาไหม
เขาโดนเขาเป็นมิตรมากนะไม่ไม่ทำร้ายคนหรือไม่แบบมีท่าทีว่าจะก้าวร้าวทุกคนนะ ก็เหมือน อย่างว่าแหละเขาอยู่ในป่าเขาไม่รู้ว่า ข้างนอกเป็นไงบ้างทุกคนอยู่แต่ในป่าในถ้ำนะเขาไม่รู้ว่าโลกภายนอกเป็นไงบ้างตอนนี้ถึงไหนแล้วมีการพัฒนามีการเดินหน้าถึงไหนกันแล้วเขาไม่รู้นะ เขารู้แค่ว่าใช้ชีวิตในป่าแบบเรียบง่ายทุกคนนะเป็นผมก็ชอบอยู่ในป่ามากกว่านะชีวิตปัจจุบันตอนนี้มันแบบ
พี่จะพูดเอง
ในเมืองไม่ใช่ว่าจะดีนะทุกคนรู้สึกเหนื่อยมาก
หรือว่าปูนอนไงเนาะเป็นปูเป็นซื่อ
ปูนอนก็ได้เราจะใช้เป็นเราไปไปนอนแบบบนต้นไม้มัดนอนก็ได้
มา เออ เออเออ
นี่ภาษามือเหรอ
เออ เออเออ ไปแล้วเอาหน่อยไหม
ตายแล้วเหรอ
อืม
ได้เปย์ที่ไปทุกคน เราก็ได้แบ่งขนมบางส่วนมาให้เขากินนิดหน่อยแต่ว่าเขาก็ได้เจอของได้ของปุ๊บไปเลยทุกคนนะ โอ้โหน่ารักนะ
ไวมากเลย
แล้ว เข้าป่าต้องซื้อเปย์ใหม่
อืม ไม่เป็นไรให้ไปเถอะร้อยกว่าบาทสองร้อยเอง
ดีละเขาไปใช้ถ้าเขาใช้งานได้จริงมันก็มีประโยชน์กับเขาเขาก็ได้บุญด้วย นั่งชิวสักพักหนึ่งนะ ชิวๆไปก่อนตอนนี้นมก็กินไปเรื่อยๆทุกคนนะก็ใกล้หมดเหมือนกันนะ กินไปกินมาก็เพลินทุกคน กินได้เรื่อยๆทุกคนนะไม่รู้เขาจะออกมาอีกหรือเปล่าเพราะว่าเขาเข้าไปเมื่อกี้ทุกคน เฮ้ยเล็ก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 เขาเรียกเล็ก
หืม มาแล้วอ่ะ
เล็กเล็กเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก เขาเรียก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 เหรอ เขาทำนิ้วอะไรวะ
ไป
ไปคน ไปไป
เนี่ย เอาอะไรหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เขาเรียกเหรอ
ให้ไปเหรอ ให้ไปเหรอ คนเดียวเหรอ
เอาไง
ให้ไปให้ไปไอ้เล็กเลยก็ชูนิ้วหนึ่งอ่ะคนเดียวเหรอ
ไปสองคนนี้เราไปกี่คนดี
แล้วคนเหรอ คนเดียวทุกคน
บอกเหรอ
ระวังนะระวังนะ
เอาเปล่า
เขาไว้ไปคนเดียวไม่ใช่เหรอ
คนเดียว
คนเดียวเหรอ
เอาไปไหน
เอากล้องไปไหม
คนเดียวกล้องมา
คน ตอนนี้ ใหญ่เข้าไปกับคนป่าคน ไม่รู้เขาทำอะไรนะ แล้วเขาบอกว่าให้เขาไปคนเดียวไหมให้ไปสองคน เฮ้ย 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 ทุกคนเงียบไปแล้ว เขาพาไปทำอะไรวะ เฮ้ย เอ้า ทำไมทุกคนผมไม่กล้าไปคนเดียวด้วย เย้ย เย้ย ทุกคนหายไปแล้วอะ เดี๋ยวผมไปนั่งรอกันนะเดี๋ยวนั่งรอตรงที่เดิมแล้วก็ เดี๋ยวคงกลับมา
เฮ้ย
ว้า กลับมาแล้ว
เชี่ยข้างในโคตรแจ๋วเลย
ไปเลย
เขาพาไปดูที่เขาโคตรดีอ่ะ แต่ว่าเขา
ไม่ต้องนานไม่ได้ยินเหรอ
เขาไม่บอกทางเข้าอ่ะกูเขามาบอกไม่ให้บอกใครทางเข้าอ่ะกูออกมากูจำทางไม่ได้เลย
ไม่มาไง
เขาพาไปส่งแล้วก็อยู่ทางเข้าก็หายไปงงมาก
แล้วเขาอยู่ไหน
เขาอยู่ในถ้ำเขาไม่ออกมาแล้วเขาอยู่เอาเปเอาไปให้ไปฉลองกับพวกเพื่อนเขาอะ
อืม
เจอสี่ถึงห้าคนนะข้างในอะ
ใช่เหรอ
เออไม่รู้เขามีอะไร
บอกว่า เมื่อกี้
งงมากออกมาคือจำทางไม่ได้เลย เห็นทางเข้าไม่หาไม่เจอทุกคนเหมือนคล้ายๆแบบว่าให้เรางงแบบว่าไม่ให้เราหาทางเข้านั้นเจอเพราะว่าจะบอกแค่
อืม
มันเป็นไงบอกแค่คนเดียวแล้วว่าไม่ให้เราแบบว่ากลับกลับไปทางเดิมได้อะ
ทุกคน เยี่ยมแล้วให้ฟังอยู่ป่ะ
โอ้โคตรดีทุกคน
เป็นไงบ้างเข้าไปข้างใน
ผมตื่นเต้นมากข้างในแบบวิเศษจัดอะ เขาเป็นไงทุกคนแล้วก็เขาบอกว่า เหมือนเราส่งคำนี้ผมอะ
ให้ไปคนเดียว
ว่าอย่าบอกใครเอออย่าไปบอกใครนะให้ดูแค่นี้ให้ผมคนเดียวอะข้างในคือแบบแล้วจริงๆอะอยากจะพกกล้องไปแต่ว่าแน่ๆเขาไม่ไม่ให้ถ่ายแน่เขากลัวแบบเดี๋ยวเห็นทางเข้าเขาทุกคน คือข้างใน
แต่เป็นทางประตูลับ
เออข้างในเขาสวยมากทุกคนแบบตกแต่งด้วยอัญมณีทุกคนสวยมากนะทุกคนเหมือนแบบว่ามีพวก เอ่อเนี่ยสมบัติด้วยอะไรก็มีข้างในพวกอะไรนะ โหลต่างๆแบบทำจากพวกเอ่ออลูมิเอ่อสแตนเลสบ้างทองบ้างนะทุกคนเยอะมากคนจากเงินจากทอง
นั่นแสดงว่า
ซึ่งแบบว่าเขาว่า เออเหมือนเราไง
ทำให้เราเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผมก็คือมันเราไม่สามารถจะว่าไปเห็นตัวเองได้ไงนอกจากเขาจะพาไปอย่างเงี้ยทุกคนข้างในมันพิเศษมากทุกคน
อืม
แบบผมตื่นเต้นมากข้างในแบบพูดไม่ถูกเลยอะมันแบบสวยมากทุกคน
อืมเสียดายว่ะผมแม่งไม่ได้ไปอืม
เขาให้ไปคนเดียวไงเพราะว่าเขากลัวเราจะว่าเหมือนไงจะคิดไม่ดีกับเขาเงี้ยเออเขาไว้ใจมันก็ไว้ใจแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะอย่างว่าเขาต้อง
เหมือนว่าเขาอนุรักษ์
ปกป้องตัวเองใช่
อนุรักษ์ของไว้ด้วยไง
โอ้ดีมากทุกคนข้างในอะ รู้เลยว่าเขาว่า เนี่ยดูแลเขาเหมือนพวกอันนี้เขาดีมากเลยนะพวกคนที่อยู่ด้วยกันอะ ออกมาคือออกมาตัวเดียวที่เหลือคืออยู่ข้างในเพื่อความปลอดภัยนะคนที่ออกมาคือเหมือนออกมาดูว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่าเหมือนเป็นเวรยามพอ
อืม อืม
ออกมาดูความเรียบร้อยข้างนอกเป็นหน้าที่เขาไงที่เหลืออยู่ข้างในทุกคนโคตรดีเลยข้างในอะ เขาเอาเปไปแบบให้พวกเพื่อนเขาดูดีใจกันใหญ่เลยวู้ดีใจกันใหญ่เลยอะ โห เมื่อกี้ก็เข้าไปพักนานไหมเข้าไปนานไหม
นานอยู่อ่ะครึ่งชั่วโมงได้อ่ะนั่งตั้งนานกว่าจะออกมา
เอาเหรอ ดูว่าข้างในมันมันผ่านไปเร็วมากเพราะดูดีใจไงตื่นเต้นไงดูว่าเอ้ยทำไมเร็วก็ออกไปแล้วอยากอยู่ต่อนะทุกคนแต่ว่าเขาบอกว่ามาให้ดูแค่นี้แล้วหมดแค่นั้นไง
อืม
สวยมากเลยอะ
เราจะมีโอกาสเข้าไปบ่
ไม่รู้อะต้องอยู่ที่เราจะ
รู้เขาตอบแทนเราที่เราแบบมาให้ของกินแล้วก็
ไม่แน่นะ
เอาของมาให้
เมื่อกี้เห็นเอาเปเปไปโอ้โหเห็นเขาดีใจเห็นเปแบบเป็นคนเขาไม่เคยเห็นไง
อืม
เออเขาเอาเปไปว่าไปให้พวกเพื่อนเขาดูว่าเป็นแบบทำแบบนี้แบบนี้ใช้แบบนี้นะโอ้โห ถึงผมฟังภาษาเขาไม่ออกแต่ผมรู้ว่าเขาสื่อถึงอะไรในการทำการกระทำของทุกคนนะ สุดยอดเลยอะ โอเคก็ต้องขอมานั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวจะตัวกลับกันเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะรบกวนมากเกินไปมานานทีมา
แล้ว <coughs> เขาจะบอกไหมว่าอย่าไปเล่าให้ใครฟัง
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบให้คุณให้ทำเงี้ย จะไปบอกใครฟังหรือเปล่าประมาณนั้นทุกคนมันเขาไว้ใจเรานะไว้ใจผมอะ ดีใจมากก็เจอของแบบมหัศจรรย์นี้ทุกคนโคตรดีใจเลยพูดไม่ถูกเหมือนกันนะ
ต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณนะแล้วก็ต้องบอกว่า ไม่สามารถถ่ายดูได้จริงๆเพราะว่าเขาห้ามแล้วก็ให้ไปให้คนเดียวห้ามเอาอะไรที่แบบ ถ่ายรูปเข้าไป
เห็นได้คน พวกเขาคือไม่มีเทคโนโลยีนะแต่ว่าอยู่แบบยับเรียบง่ายมากเลยอะ ง่ายอะ
มันจะมีอีกประตูหนึ่งเป็นประตูมิติสำหรับ ห้องไอแบบตรงนั้นโดยเฉพาะเลย
อาจจะมา
เข้าไปคือเห็นทุกอย่างเลย
อืม
คือแค่แสดงว่าพวกนี้คือภาพบางตา เนี่ยไอ้พวกหินเนี่ยคือภาพบางตา
อยู่ที่เขา จะให้เราเจอหรือเปล่าถ้าเขาให้เจอก็เจอถ้าไม่ให้เจอก็ไม่เจอ
อืม
อืมอืมมาดูกลับไป
โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมกับใหญ่เดินลงมาจากถ้ำแล้วทุกคนเพื่อจะ
เก็บของเรียบร้อยทุกคนนะ
เดินทางกลับบ้านทุกคนเราเก็บของเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ของก็หมดเรียบร้อยทุกคนนะฮะเอาของกลับบ้านทุกคนไม่ทิ้งส่งเดชที่นี่นะ
ไปดูขยะเราเอากลับหมด
ไม่เป็นภาระให้เขาแล้วไม่เป็นปัญหากับโลกนะ
ใช่ เดี๋ยว ผมกับใหญ่จะขอเดินทาง กลับบ้านก่อนนะทุกคน วันนี้ก็ได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น แปลกตามากๆผมไม่เห็นนะแต่ว่าใหญ่เขาไป
ถือว่าเป็นบุญผมมากทุกคนผม
เห็นด้านใน เป็นบุญมากเลย
เป็นบุญมากทุกคนต้องแบบ ขอบคุณเขามากจริงๆ
แต่ผมเชื่อว่าไม่เคยมีใครได้เจอ แล้วก็ได้เข้าไปได้สัมผัสตรงนั้น
เขาคงจะไว้ใจเราพอสมควรไว้ใจเราเข้าไปดู
ใช่ เพราะเรามีอะไรติดไม้ติดมือมาตลอดไง ผมจะเห็นมากนะว่าด้านในมันคืออะไร เดี๋ยวไว้รอบหน้าอาจจะมีโอกาสได้เข้าไป
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วช่องคนทีนะครับทุกคน
ใช่ครับผม
เป็นกำลังใจต่อไปแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook พี่แฝดทุกแรกทีทุกคน
อ๋อ ไป เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย